กอย่างเป็นทางการก็คือ มาร์ตินดูบัฟกานะครับไปอยู่กับสโมสรอันชบับนั้นถูกยกเลิก เพราะเอ็ดดี้ฮาวต้องการอยู่ต่อไงให้อยู่ต่อ คือรายงานเบื้องหลังเนี่ยนะครับตัวของ เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยนะครับไม่สามารถหาประตูได้ทัน เพราะว่าช่องว่างของกฎ Financial สิ่งสำคัญที่สุดนะครับต้องรักษาดูบัฟกาไว้ แล้วก็นิกโป๊ปนี่นะครับบาดเจ็บ ดูบัฟกาต้องเล่นต่อ ย้ายไม่ได้ แน่นอนครับทุกอย่างตอนนี้เปลี่ยนแปลงไป ซื้อใหม่ก็ยากเพราะช่องว่างกฎ PSR น้อยรายได้นิวคาสเซิลน้อย จุดยืนหลักคือหลังจากนี้ นิวคาสเซิลจะต้องขายผู้เล่นให้ได้เงินระดับ100 ล้านปอนด์ นั่นก็หมายความว่าการออกของอีซักหรือ ตัวของกองกลางบูโน่ กิมาไลส์ เป็นเรื่องที่ทำได้นะ ถ้าจะทำ